ฮัลโหล อันนี้ไม่รู้นะว่าผู้พัฒนาเกมเป็นคนอังกฤษหรือคนไทย คือไม่รู้จริงๆอ่ะแต่ขอพูดไทยแล้วกันเพราะถนัดไทยไงอังกฤษแทบไม่ได้เลย อยู่ป.2ครับผม คือผมจะมาบอกประวัติล้อเล่น คือผมจะมาบอกให้กับผู้พัฒนาเกมเอ้ยไม่ใช่เกมผู้พัฒนานี่ แอปนี้ แอปถ่ายคลิปครับผม โคตรดีเลยอะดีมาก ให้ไปเลย5ดาว ถ้าให้ล้านดาวได้ก็กดให้ล้านดาว1 ล้าน100 ล้านดาวได้แล้ว ถ้าเอาให้100 ล้านดาวได้ก็เอาให้ไปตั้งนานแล้ว โอ้อยากให้แบบ100 ล้านดาวอุ้ยอะไรลูกบอลลอยน้ำสุดยอดมากเลยอะอ้าวเดี๋ยวผมลูกบอลลอยน้ำอ๋อนี่ไงสุดยอดมากผมจะบอกอะไรให้นะโคตรสุดยอดทุกคน Oh my god อยากจะให้ไปเลย100 ล้านของล้านดาว นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็เลื่อนไปทั้งหมดให้ด้วยนะ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ <laughs> คิดจะมาบอกเฉยๆ เพราะว่าอยากรู้ว่าลูกบอลลอยน้ำอะไรอะอยากรู้เนี่ย เนี่ยลูกบอลลอยน้ำเนี่ย มันใช้ได้สำหรับตอนที่ยังไม่ได้ใช้ไอ้นี่บ๊ายบาย อยากรู้อ่ะ